ดูข่าวดีของ Blink กันต่อเลยนะครับคือก่อนหน้านี้เราจะเห็นพวกเธอแบบเดินสายออกอีเวนต์ไปโอ้โหหลายปีแล้วก็มีผลงานเดี่ยวเรื่อยๆออกมานะครับ
ใช่ค่ะ อืม
แต่ว่าตอนนี้จะ comeback กลับมาเต็มวงแล้วนะฮะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงเดือนไหนครับ ล่าสุดนะครับเหล่า Blink นะฮะแหมฝันเป็นจริงแล้ว หลังจากที่ก็เฝ้ารอจะได้ชม
อืม
เอ็ม วี เพลงใหม่ แล้วก็ผลงานชุดใหม่ของ BLACKPINK ตอนนี้ใกล้ความจริงแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดนี้ทาง วาย จี ครับ ก็ได้เผยว่าขณะนี้ BLACKPINK กำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการบันทึกเสียงอัลบั้มชุดใหม่ โดยสมาชิกทุกคนครับจะเริ่มต้นถ่ายทำ เอ็ม วี ในเดือนกรกฎาคมคือเดือนนี้แหละ และจะ comeback กลับมาพร้อมเพลงใหม่ในอัลบั้มใหม่ด้วยในเดือนสิงหาคมนี้ครับ แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับทางทีมงานโปรดิวเซอร์ของ BLACKPINK เนี่ยก็ได้บอกว่าบทเพลงสำหรับอัลบั้มใหม่เกือบทั้งหมดของวงเนี่ยใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว หลังจากที่ได้ใช้เวลาในการแต่งเพลงแล้วก็บันทึกเสียงมาเป็นเวลานาน โดยจุดเด่นสำคัญเลยนะครับสำหรับการ comeback อัลบั้มของ BLACKPINK นี้จะอยู่ในการอยู่ที่การนำเสนออารมณ์ ความรู้สึกที่มันแตกต่างออกไปของสมาชิกแต่ละคนมาเชื่อมโยงกันกับความรู้สึกของเหล่า Blink ทั่วโลก และสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นพิเศษสุดๆเลยนะครับคือวง BLACKPINK จะเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกภายใต้โปรดักชันในการจัดเวทีคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ World Tour ของ Girl Group แห่งวงการเพลง K-pop ด้วย โอ้โห
ตายแล้ว
อลังการมากนะฮะ โดย World Tour ของ BLACKPINK ครับจะเริ่มต้นทันทีที่ comeback อัลบั้มของการวางจำหน่ายของวงเนี่ยนะฮะ ส่วนในตอนนี้ชื่อของ BLACKPINK ติดเทรนด์ Twitter โลกอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ วาย จี ประกาศข่าวการ comeback กลับมาได้ไม่นาน ว่ากันที่อัลบั้มชุดนี้นะฮะถือว่าเป็นการ comeback ของ BLACKPINK สุดยอด Girl Group แห่งวงการเพลง K-pop ที่แฟนๆรอไม่ไหวแล้ว หลังจากที่ โอ้โห วงนี้ว่างเว้นกันมาเกือบ สอง ปีนะ นับตั้งแต่ทางวงปล่อย The Album ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นผลงานเต็มชุดแรกของวงในช่วงปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้ก็ปีกับ สิบ เดือนแล้วครับ
โอ้ย ฝันเป็นจริงแล้วค่ะ
จีซูยังไม่มีโซโล่เลย
ใช่ แต่คือที่สัมภาษณ์ล่าสุดนะคะพี่จีซู
อืม
อุ๊ย เรียกว่าพี่จีซู อยากเป็นน้องพี่จีซูเออใช่
ออนนี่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 
เขาเขาก็บอกว่าตอนนี้ยังชื่นชอบในการแสดงใช่ค่ะ
แสดง
ก็เลยไม่รู้ว่าการร้องเพลงหรือการเต้นเนี่ยจะไปในทิศทางไหน เดี๋ยวเรารอดูผลงานทั้งวงดีกว่าค่ะ โอ้โห Blink อย่างดิฉันก็จะตั้งตารอเลยค่ะ
อืม
เพราะรอมาหลายปีแล้ว
แต่ว่าทรงแบบเป็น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  character จีซูนี่เหมาะไปทางซีรีส์เหมือนกันนะ
อืม ใช่ ล่าสุดก็ Snowdrop ใช่ค่ะ
เออ Snowdrop ไง
สวยมากนะคะแล้วก็น้องลิซ่าของเราก็
อืม
โอ้โห ตอนนี้เฉิดฉายนะคะ เกี่ยวกับด้านแฟชั่น
สถิติยอดวิว เอ็ม วี ของเธอเนี่ยที่เป็น
ต้อง
performance
ค่ะ
เพลงอะไรนะ Money
Money
แสนมันเยอะมาก
เยอะมากจริงๆค่ะ
ไม่ใช่ Official นะ
คือแบบว่าอลังการมากๆนะคะสำหรับสาวน้อยคนนี้นะคะ
เออ
โอเค เดี๋ยวยังไง Blink ตั้งตารอกันนะคะสำหรับการ comeback ของวงค่ะ
ครับ